ทิตตุ๊สวัสดีครับ มื้อนี้นะฮะสิมาแนะนำวิธีการตัดต่อไก่พ่อพันธุ์นะครับ เพื่อสิบ่ให้เวลามันขึ้นทับไก่แม่ แล้วให้ไก่แม่มันเจ็บหลังนะครับเนาะนี่ตัวนี้เดือยยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมสิมาบอกวิธีการตัดแบบบ่ให้ไก่มันเจ็บนะครับผม ตัวนี้อุปกรณ์ง่ายๆครับ เฮาใส่เป็น บักเขือเหลืองหรือว่าบักเขือคืนบ้านเฮานี่ก็ได้ครับ หรือถ้าผู้ใดบ่มีบักเขือก็ใส่เป็นหัวหอมแดงก็ได้ครับตัวนี้ หัวหอมแดงตัวนี้เฮาอยากให้มันสั้นส่ำใดเฮาก็สวมเข้าไปส่ำนั้นเด้อครับผม วิธีง่ายๆบ่ยากครับ <coughs> อุปกรณ์ก็มีบักเขือแล้วก็ใส่พลาสเตอร์พันเดือยไก่เฮาเนี่ยครับ เฮาก็ใส่ตัวเนี้ยเสียบเข้าไปเลยครับผม สวมเข้าไปครับผมกะว่าเราจะเอาเท่าใด ก็ได้ครับ นี่ครับ สวมให้เป็นลักษณะนี้ แล้วก็พลาสเตอร์พันไว้นะครับ พันจั่งใดก็ได้บ่ให้มันหลุดเด้อครับผม ห้ามให้หลุดเด็ดขาด บ่ต้องพันแน่นหลายนะครับขอเพียงแต่ว่าบ่ให้ตัวนี้มันหลุดก็พอ เรียบร้อยครับ นี่ครับ พันถิ่มไว้จั่งซี้ครับผม แบบนี้เลยครับผม ถิ่มไว้3มื้อหรือจัก2มื้อก็ได้ครับแล้วก็มาแกะออก แกะออกแล้วตัวเดือยมันนะครับมันจะอ่อน แล้วเราก็ใช้มีด ค่อยๆปาดมันจะเป็นคือเทียนเลยครับผมปาดออกมันเป็นคือเทียนเลยครับมันจะบ่เจ็บไก่จะบ่เจ็บ ได้ผลดีครับแบบนี้ ไก่บ่เจ็บครับผม คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเด้อครับผมเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้การแต่งเดือยไก่ก็มาบอกพี่น้องส่ำนี้ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ